สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง เจ บี Shop ร้าน เจ บี Shop นะคะ จะมาแนะนำเครื่องตัดไม้ ห้าพันแปด จะมีสองรุ่นนะคะ เป็น ห้าพันแปด ห้าแปด เอ็ม อันนี้ก็คือ ห้าแปด อี มีสองรุ่นแล้วก็
มีสองสีให้เลือกนะครับ
สองรุ่น รุ่นละสองสี เรามาดูรุ่น ห้าพันแปด ห้า อ่า แปด ห้า ห้าแปด เอ็ม นะคะ ก็จะมีรุ่น ดำเทา อันนี้สีดำเทา แล้วก็ เป็นสีแดงเทา ห้าแปด เอ็ม ก็จะมีสอง สองสี สีนี้นะคะ อืม แล้วก็ถ้าเป็น ห้าแปด อี ก็มีสองสี แต่จะเป็นแดงดำ แล้วก็ส้มเทา สีสวย ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ ห้าแปด อี อันนี้ออกมาใหม่
จุดเด่นในการใช้งานเป็นยังไงบ้าง
อ่า ให้ตัวเองอธิบายเลยก็ได้
จุดเด่นในการใช้งานนะครับ ถ้าว่าเราใช้งาน แต่งกิ่งหรือว่าพวก ตัดต้นไม้เล็กๆเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยครับ ตัวห้าพันแปดเนี่ยนะครับ กระทิงดำห้าพันแปดเนี่ยนะครับ มันน้ำหนักมันจะเบาลงหน่อย
ไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่ความแรง ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ สองตัวนี้นะครับ ระหว่าง ห้าแปด อี กับ
อันนี้ห้าแปดอีอืม
ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ
อันนี้ห้าแปดเอ็ม
ถ้าใช้แต่งกิ่งเนี่ยผมแนะนำเลยครับตัวนี้ เวลาเรายกนะครับ ยกแล้วก็ตัดกิ่งไม้เล็กๆอะไรเงี้ย ตัดได้ทั้งวันมันไม่หนักมากไม่เมื่อยมือ ถ้าพูดถึงว่าเราใส่บายาว ตัดต้น ต้นยางต้นไม้ยูคาอะไรเงี้ย มันความแรงมันก็ได้นะครับ ใส่ได้ยันบายาวๆเลยครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อะไรเงี้ย สบายเลยนะครับ ความแรง
อืม
ส่วนตัวนี้ ลุยได้ทั้ง ทุกงานเลยครับ แต่น้ำหนักจะเยอะนิดนึง
แต่ทรงสวย
แต่ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ มันแรงกว่าตัว ห้าแปดศูนย์ศูนย์ อยู่แล้วนะครับ ตัวเนี้ย มีสองสีให้เลือกนะครับ สีส้มเทาเนี่ยจำไว้เลยนะครับ สีส้มเทากับ ดำแดงเนี่ยสองสีเนี่ยนะครับ อืม
แดงดำดำแดงตัวนี้
ถ้าพูดถึงว่าตัดต้น ต้นยูคาใหญ่ๆ ต้นยาง โค่นสวนยางอะไรเงี้ย เนี่ยครับตัวเนี้ยผมว่า ความแรงอะไรกระชากไม้อะไรเงี้ยครับ ได้เลยครับตัวเนี้ยครับ
มันจะแรงกว่าตัวนั้นหน่อยนึงนะ
แต่ถ้าว่าเราไปแต่งกิ่งมันก็ได้สำหรับผู้ชายนะครับ แต่ถ้าสำหรับผู้หญิงจะใช้ก็ไม่ค่อยแนะนำ ถ้าผู้หญิงจะใช้ก็ไปใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเบานิดนึง ความแรงก็ไม่ต่างกันมากครับ
อืมเบากว่า
อ่า
เบากว่านิดนึง
เบากว่า เวลาเราแต่งกิ่งมันจะเมื่อยใช่ไหมครับ เรายกชูขึ้น ชูตัดไปทั้งวันอย่างเงี้ย มันจะเมื่อย สองตัวนี้มันเป็นลานสตาร์ทดึงเบาทั้งคู่นะครับ อ่า
ดึงง่าย
สตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องร้อนก็ไม่ดับ ปัญหาพวกเครื่องร้อนไม่ดับไม่มีแน่นอนนะครับ ครับส่วน
อันนี้บอกว่าแต่ละอย่างยังไงยังไงก็ บอกลูกค้าไปเลยก็ได้จ้ะ ว่า
ก็ สวิตช์ปิดเปิดมันก็แก้ไขมาดีนะครับ
รุ่นใหม่นะเนาะ
มันเป็นรุ่นใหม่นะครับ จากรุ่นเดิมมันจะเป็นสวิตช์แบบว่า
อืม แบบนี้
เป็นเหล็กยาวๆยื่นๆอย่างนี้อาจจะเกะกะ
ความแตกต่างเขานิดนึง
อ่าอาจจะเกะกะนิดนึง แล้วก็รุ่นนี้มันจะแก้ไขมาเป็นสวิตช์ป๊อกแป๊ก
อืม
แน่นหนากว่าเดิมนะครับ ตัวใหม่เนี่ยนะฮะ ส่วนมือโช้คก็ นี่ แข็งแรงทนทานเวลาเร่งคันเร่งปุ๊บมันจะดึงกลับอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ ครับ ไอ้รูเติมน้ำมันนะครับ บางคนก็สงสัยว่าเติมอย่างไร
เติมตรงไหนตรงนี้
อันนี้น้ำมันเบนซินนะครับ ช่องช่องหลังเนี่ยนะครับ น้ำมันเบนซิน น้ำมันเบนซินผสมสองทีนะครับ
อืม
ส่วนช่องหน้าก็
อันนี้น้ำมันหล่อโซ่
น้ำมันหล่อโซ่นะครับ ใช้น้ำมันอเนกประสงค์หรือน้ำมัน
สะอาดสะอาดหน่อยก็ดี
น้ำมันเครื่องที่มันเก่าๆที่มันสะอาดสะอาดนิดนึงมันจะดี
มีลูกค้าบางคนก็ถามมาว่าไอ้ตัวเนี้ยบางทีมันก็จะเป็นแบบนี้ บางทีก็จะเป็นแบบนี้
อ่า บางทีฝามันอาจจะไม่เหมือนกันนี่นะครับ
รุ่นนี้ก็มีเนี่ยมันจะมันจะแตกต่างกัน
นี่นะครับ ลองลอง อันนี้นะครับ
ก็โรงงานเขาผลิตมา
มันเป็นบริษัทเดียวกันแล้วก็ของแท้แน่นอนนะครับแต่ว่าบล็อกมันอาจจะคลาดเคลื่อนกันมานิดนึง
<laughs> มัน เออ อืม ก็หายสงสัยแล้วว่ามันแท้หรือไม่แท้ลูกค้าบางท่านก็อาจจะเอ๊ะมันแท้ไหมของแท้ไหมทำไมมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็โรงงานเขาอาจจะมีบล็อกสองแบบก็ได้
ครับ
อืม
ถ้าซื้อหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้ถามเขา
ในกล่องมันก็จะมีของแถมให้ครบเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่หนึ่งชุดของกระทิงดำ ห้าแปด อี อี นะครับ
อืม
ก็จะมีโซ่หนึ่งเส้น
อืม อืม
แล้วก็บาร์
อืม
สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเนี้ย แล้วก็ชุดหกเหลี่ยม
อืม
ไขควงแบน ตะไบบล็อกหัวเทียน แล้วก็ตัวเล็บเสือเนี่ยนะครับ เอาไว้ล็อกไม้
เชือกเสืออืม
ตะไบ แล้วก็กระบอกตวงน้ำมัน นี่นะครับ หนึ่งชุด
อืม
ส่วนกระทิงดำ ห้าแปดศูนย์ศูนย์ ก็มีหนึ่งชุดแบบนี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่านี่
อืม
เนี่ยหนึ่งชุดแบบนี้ครับ ครบชุดเหมือนกันนะครับ ไปถึงก็ใช้งานตัดได้เลย
อันนี้สีสีดำ
รัก ครับ อันนี้สีดำ
อันนี้สีแดงอืมก็เหมือนกันแค่ฝาตัวนี้ไม่เหมือนกันใช่ไหมอืมแล้วราคาล่ะ
แดงเทา อ่า ราคานะครับ ราคาก็ไม่ต่างกันมากนะครับสองตัวเนี้ย ตัว ห้าแปด อี กับ ห้าแปด เอ็ม ราคาตัวนี้
สองอ่าราคา
สอง
สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
แล้วก็บวกค่าส่งไปเก็บเงินปลายทาง ร้อยห้าสิบ
ครับ
รวมรวมเน็ตเน็ตเลยเก็บหน้าบ้านเลยนะคะ สอง สองพันแปดร้อย บาทถ้วนๆ อันนี้ เอ่อ
อ่า ตัวห้าพันแปดนะครับ
สำหรับห้าแปดเอ็มนะ
ราคา สองพันแปดร้อย บาทถ้วน
อืม ส่วนตัวนี้ราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกค่าส่ง ร้อยห้าสิบ บาท จ่ายหน้าบ้านก็เก็บเงินปลายทาง สองพันเก้าร้อย บาทถ้วนๆค่ะ อันนี้
อ่า สองพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะครับ ตัวนี้
สวยตัวนี้
นี่ครับมีสองสีให้เลือก โอเคนะครับ สนใจก็
สั่งซื้อได้เลยค่ะ
เบอร์โทร
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ด้านบนนะคะ
เดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านบนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โทรมาสั่ง
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป
หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ และก็สามารถกดติดตามไว้
Do you want to know?
เผื่อมีตัวใหม่ๆออกมา ทางร้านจะได้นำเอามาทำเป็นคลิป เพื่อไว้แนะนำลูกค้าใน
Have to listen.
คลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day.